ครับพี่น้องครับวันนี้ มาเลาะตลาดคือเก่าครับมื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ บ่ค่อยคึกคักปานใดครับนี่ เงียบๆได้เพิ่นไปเที่ยวงานแข่งเรือกันเบิดได้เรื่องใดเนี่ย โอ้อะ โอ้นี่แม่ค้าหน่อไม้เลยเนี่ย <laughs> ตั้งใจมาซื้อหน่อไม้เป็นข้าวหลามครับพี่น้อง <laughs> เพียงใดครับมันบ่ได้ขายมันบ่มีติ
มันขี้หายแล้วมันบ่ค่อยมีค่ะ
เออโอ้บ่ค่อยมีเนาะ
จ้าเออมันอีหมดแล้วหน่อไม้ก็ได้
เออ ก็เลยเปลี่ยนใจจากข้าวหลามมาซื้อใช่ครับผักกวางตุ้งวันนี้เนี่ยแม่ค้าเพิ่นขายอยู่ อันนี้มัดละจักบาท
มันละสิบบาท
สิบบาทได้เอามัดหนึ่งเด้อใส่ถุงไว้พร้อมน้ำ เออเอออ่ะอันนี้ได้แล้วครับสิบบาท นี่สิบบาทได้หลายเติบครับเนี่ย ผักไส้ก็มี
ที่หายก็มัดน้อย
เออครับ อันนี้หมกไก่บ้านครับหมกปลา โอ้มีข้าวเรือข้าวเรือข้าวโพดข้าวเรือ อันนี้อย่างครับเนี่ย
หมกปลาซิวแก้ว
หมกปลาซิว หมกละจักบาท
หม้อละสิบบาท
สิบบาทเนี่ยครับพี่น้องครับหมกปลาซิวอันนี้ ไปเฮ็ดจังใดได้นะครับปลาซิว
โอ้ยก็ซื้อเขาให้นะ
ซื้อเขาเนาะโอ้บ่ได้ไปต้งเองหรอกว่า เออ
ปลาลูกคอค่ะยักษ์แล้วค่ะ
ครับ อันนี้ครับผักพื้นบ้านก็มีนี่
เขาว่าจะมาให้มื้อนี้ก็สองมื้อแล้วยังไม่ได้มาฮอดยา
เออครับผม ย่างผ่านมาคัดยักกล้วยกล้วยสุกมะละกอสุกครับนี่ บ่มาจากที่ทางว่ากล้วยสุกอะ <laughs>
มาจากหินเฮา
ดินเท้าล้วนๆเออมี สับปะรดสับปะรดบ้านเฮาเอิ้นกระทกโลกครับ ถุงละยี่สิบห้าบาทเด้อเออกล้วยสุก อ่านี่ครับหน้าวัดสะเกตเนี่ย อ่าเลาะซื้อของอยู่นี่ครับเนี่ย อ่ามาเบิ่งเอาได้เด้ออยากยังมาซื้อเอา อย่ามาข้อเพิ่นเด้อเพิ่นขาย เอออันนี้บรรยากาศครับเมื่อวันอาทิตย์นี่ เงียบๆเด้ เออ บ่ค่อยคึกคักปานใด อ่าอันนี้ได้ยังครับเนี่ย
ไม่มีมาจ้ะ
โอ้ อ้าว แม่ได้ยังแม่
ยังบ่ได้อย่างเงี้ย
อ้าวคิ้วคิ้วอันนี้เดี๋ยวผักกาดเจียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงสิบบาทเนี่ย เนี่ยเออสิบบาทเนี่ยเนี่ยซื้อแล้วเนี่ย
สิบบาท
เออ
กาดซ้อมนะนะ
เบิ่งก็ได้เออผักกาดซ้อมที่ <laughs> คนละอย่างกันที่ เออเอาครับนี่เด้อครับบรรยากาศเงียบๆเด้อเนี่ยมันอาทิตย์นี่ เป็นบัตรงานแข่งเรือกันเมิดบ้านเนี่ยนะพวก เออ โอ้ปลาก็มีปลาก็มีพี่น้องปลาก็มี โอ้ครับอันนี้ปลามาแต่ไหนเนี่ย <laughs> เอออันนี้ไปใส่ยังเอาครับเนี่ยปูติ
ปู
เอ่อถุงละจักบาท
ปูนา ถุงละยี่สิบ
ยี่สิบบาทครับปูถุงยี่สิบนี่ปลานี่ถุงเท่าไหร่
ปลาก็ยี่สิบ
ยี่สิบบาทพี่น้องโอ้ยตลาดบ้านเฮาเนี่ยทุกๆขายบ่แพง ครับผมเออขี้ปูก็มีเทีย
ขี้ปูปุกยี่สิบ่สามปุกห้าสิบเอ่อัปูนาก็มี
เอ อขี้ปูคร บอ่า อ่าขี้ปูขายเท่าใดก็
ยี่สิบปุกหนึ่งสามปุกห้าสิบ
ยี่สิบบาท สามปุกห้าสิบหกสิบบาทขายบ่
อ่าแล้วก็ ฮะ
หกสิบบาทขายบ่
ขายแค่ห้าสิบก็พอค่ะ
ขายห้าสิบก็พอติ
ใกล้บ้านก็มีเดี๋ยวค่ะใกล้บ้านปูนา
เออ ครับไก่บ้านเออเนี่ย ครับพี่น้องเบิกเอาครับนี่โอ
ไล่ไปค่ะใกล้บ้านปูนาว่างั้นปูเป็นๆเลยค่ะ
้ อาหารการกินบ้านเฮาครับ
คนขายก็เป็นเนื้อยังก็ขายนะ
เยอะแยะ วะ เออเอาเอาแม่ค้ายิ้มเด้ เอ้ยได้ขายของก็ยิ้มได้นะ อ่านี่คือบรรยากาศครับ หน้าวัดสะเกตวันเสาร์อาทิตย์ครับมาเลาะเบิ่งรถกับเขา
ไล่ไข่ให้ประทัดนะวะ